อยู่ฝั่งโน้นดีกว่า ไลฟ์ปุ๊บเงียบเขินเขิน เด็กดีเลย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อุ้ย
ใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล้ว
คืออยากบอกว่าเราไม่ได้เจอน้องๆมานานเท่าไหร่ครับ
อีกนิดเดียว
ตั้งแต่เกาะเต่าอะ
ตั้งแต่ก่อน
ตั้งแต่ก่อนเต่า
เฮ้ย ทุกคนได้ยินไหมคะ
เสียงมันอาจจะดัง
ทุกคนได้ยินหรือเปล่าพอดีอยู่ในร้านก็เสียงจะดังนิดนึงนะคะมีเสียงเพลงด้วย นี่อาอูเขียนว่า
อาอู
คิดถึงหลานๆจากอาอูสวัสดี
อาอูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เมื่อไหร่อาอูจะมา
อุ้ยสวัสดี อาอู say hi นะคะ นี่ นี่พี่เป๊กก็ใกล้เสร็จแล้ว ครั้งนี้ก็อาจจะตัดสั้นนิดนึงสั้นกว่าปกตินะคะ หล่อๆเลยดูสิ หล่อมากขนาดไม่ได้เป่าผมนะเนี่ย อือหือ ไหนแจก mini heart ให้พี่ที่นุชหน่อย
ปิ้ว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 
เอออะ
เออ ไม่มาตะกี้บอกว่าสั้นมากสั้นกว่าปกตินี่คือเอาหมด
เดี๋ยวนินพาชม เดี๋ยวนินพาชม บรรยากาศระหว่างพี่เป๊ก
อ่ะ
ตัดผมนะคะก็คือวันนี้แนนก็เป็นคนตัดให้นะ
ใช่ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
ใช่วันนี้ก็ สระผมเรียบร้อยแล้วตัดเนาะนี่
เป็นไงหล่อขึ้นสิบเท่าโอ้โห
เฮ้ย
ใช่
ไม่คิดเลยอ่ะ
คือนีน่ะ request ทรงนี้เพราะนินชอบพี่เป๊กตัดทรงนี้
ความยาวโอเคไหมเป็กกี้
นี่ว่าความยาวประมาณนี้
ได้เลย
ได้เลยเนาะพอแล้วนะ
หล่อเลย นี้เดี๋ยวเราไปสระอีกรอบนึง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเป่า
เอาเหรอโอเค
เป่าดูทรงค่ะ
ใครอยากตัดผมก็มาที่ร้านได้นะคะ ใช่แล้วทรงวงเล็บทรงวงเล็บกลับมาแล้วค่ะ น้องสาว request ทรงนี้เพราะน้องสาวชอบ โอ้ตอนนี้คนดูเกือบหนึ่งพันคนแล้วนะ อ่า ชอบไหม ชอบปะแกดูเด็กลงเลยพี่เป๊ก
จริง
จริงเหรอ
พูดจริงทรงทรงนี้แล้วดูเด็กลงเลยอ่ะ
ตัดแค่นิดเดียวเอง
เหี้ย
วันนี้วันเกิดแม่นี่นะคะ
ใช่
แม่
วันเกิดไม่มี
Happy birthday นะ
นี่ไลฟ์อยู่ของพี่เป๊ก
อะไรจริงปะเนี่ย
แฮป จริง
ในไอจีเหรอ
ไอจีพี่เป๊กบอกให้ไลฟ์คนดูเก้าร้อยกว่าคน Happy birthday มัมมี่
ขอบคุณค่ะ
วันนี้พี่เป๊กก็เลยมาเจอแม่ด้วยนะคะ
แต่มาไม่ทันเป่าเค้กนะครับ
แต่มาไม่ทันเป่าเค้ก ไม่เป็นไร
อ๋อเมื่อกี้เออเออพี่เนม
หล่อมากเห็นไหมเนี่ยพอมีหน้ามาปิดผมอย่างเงี้ยคือมันแบบ
เออเอาลงก็ดีเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเซตให้ใหม่ได้ไหม
ใช่หน้าเด็กมาก ทุกคนโหวตไหม ทรงนี้โหวตไหม
เอาอย่างนี้อย่างนี้เอาลงแบบนี้
ใช่จริงๆ
ได้
หรือว่าหรือว่า
อ่ะนิน มันมันเซตได้หลายแบบ
หรือว่าเอา
ไปตามช่างเลยครับให้เปลี่ยนบ้างก็ได้
โชว์หน้าผากมาเยอะแล้ว ทรงใหม่รับ summer นะคะ รับสงกรานต์
สงกรานต์สงกรานต์ไปไหนกันดีอ่ะ
ใช่ไปไหนดี ใครอยากเห็นพี่เป๊กไปเที่ยวไหน
ไปไหน
พิมพ์มาได้นะ
สงกรานต์เหรอ สงกรานต์ไปทะเลอีกแล้ว
เชียง
ขอไป
ใช่ทรงเนี้ยดูเด็กมาก หล่อเนาะทรงเนี้ย
อืม
ในที่สุดยอมตัดผมแล้วดีใจมาก นี่ให้ดูใกล้ๆ ไม่ใกล้มากเพไม่ใกล้มาก
เดี๋ยวเห็นอะไรบางอย่าง
Really?
เออ รอรอรอ มีน้ำเข้าหูหรือเปล่า
งำก็หูเหรอ Sorry.
Sorry
Sorry.
ไหนพี่เป๊ก say hi คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่หน่อย ตอนนี้คนดูเกือบหนึ่งพันคนแล้วค่ะ เดี๋ยวรอดูพี่เป๊กนะใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วเอาความหนาเอามันละ
ดูเด็กมาก ทายกันดีกว่าว่าพี่เป๊กปีนี้กี่ขวบแล้ว
กี่ขวดเนาะ
<laughs> กี่ขวด
เฮ้ยทำไมมันละมุนจังเลยอ่ะ
ใช่ นี่นี่ นี่นะ หล่อมาก เนี่ยแหละ ทรงวงเล็บ เรียกเขาเรียกว่าทรงวงเล็บ ทรงเนี้ยมันจะเป็นวงเล็บอย่างนี้
วงเล็บปิด
ถูก เนี่ยแหละวงเล็บ เปิดวงเล็บปิด เออ <laughs> ถูก หล่อแกหล่อจริงแก ไม่เจ้าจี้ เชื่อฉัน
Energy Energy Energy
ไลฟ์อยู่ปะ
ไลฟ์อยู่
ถามอะไรหน่อยได้ไหม
คนดูหนึ่งพันแล้ว ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่เข้ามาดูพี่เป๊ก ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
จริงๆก็ไปกินข้าวดีกว่าแนะนำร้านอาหารหน่อย แถวร้านเราเนี่ย ร้านอยู่
ใช่มี
ร้านอยู่ตรงไหนนะ
มี มีพี่นุชคนไหนอะไรนะ ให้แนะนำร้านแถวนี้เหรอ
ร้านเราอยู่ไหนนะ
อ๋อ ก็ถ้าใครอยากจะมาตัดผมนะคะ กับน้องแนนนะ ที่ตัดให้พี่เป๊กนะคะ ก็สามารถมาได้นะคะ ที่ Ashka Hair Studio นะคะ ติด บี ที เอส เลยอุดมสุขนะ ถ้าสมมติขับรถมาก็มีที่จอด ใช่ไหมแกช่วยโปรโมทร้านน้องสิ
ก็คืออยู่ในอ่า building อะไรนะ
Sixty six
หกสิบหก Tower ที่อุดมสุข
sixty-six
เดินทางมาง่ายมากเลยแก
จากรถไฟฟ้าก็ บูส มี
ตอนนี้แกหล่อมากจริงๆพี่เป๊ก แกน่าจะตัดมาแล้วนะ ไม่เป็นไรตัดตอนนี้ก็แกหล่อมากจริง
คือตั้งแต่แนนเปิดร้าน
ยังไม่ได้มาเลย
เหมือนเด็ก
มาแล้วมาทุกมามา
ออกมาแล้วแต่ไม่ได้ตัด
มาแล้ว
บ่อยๆแต่ว่า
แต่ไม่ได้ตัด
ยังไม่ได้ตัดผม
นี่มีคนถามว่าอยากดัดผมอยากดัดผมกับแนนมีส่วนลดให้พี่นุชไหม
มีจี
จริงๆถ้าพี่นุชมาก็เดี๋ยวอาจ
ช่างคนอื่นจะได้ส่วนลด
ใช่คือ
จะมีโปรทุกปีเอ้ยทุกเดือน
เรามีโปรโมชั่นทุกเดือนนะคะ สามารถไปติดตามกันที่ ไอจี Ashka เพจยุคไหนล่ะจ๊ะ
เพจเป็ก เพจเป็กผลิต
อ๋อไปเพจผลิตเพจผลิตก็ติดตามได้เสมอค่ะ นี่หล่อมาก
เธอเธอ
ฮะ
ฉันขอขอ เกาจักรแลได้ปะ
อ๋อ พี่เป๊กขอเกาจักรแล
ไม่เอาคันมากเลย
งงนิดนึง พอแกไม่อาบน้ำ
อุ้ย
จักรแลแกหลุดออกมาเหรอ
จักรเลิศหลุด นี่ต้อง add add ไลน์ยังไงนะ ถ้าจะจองคิวอ่ะ
อ่ะ
จองคิวสามารถ add ไลน์ add มาได้เลยนะคะ at Ashka Hair Studio นี่
ช่างคนอื่นก็มีนะไม่ใช่มีแค่
ใช่มีช่างหลายคนนะแบบนอกจากแนนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีกี่คนอ่ะ
สามารถทำสีตัดผม ดัดผมมาทำทรีทเมนต์ก็ได้ เผลอๆทำเดี๋ยวอาจจะมาทำอาจจะเจอพี่เป็ก เพราะว่าหลังจากนี้นี่จะบังคับให้พี่เป็ก มาทำผมบ่อยๆ จะได้หล่อๆนะ
มีใครอยากให้เป๊กเปลี่ยนสีผมบ้างไหม
โอ้
มีตอนนึงแกอยากทำผมสีบลอนด์นี่ใช่ปะ
ใช่
ก็จะเป็นหนุ่มญี่ปุ่น
ส่งส่งแอช
อ่ะ แป๊บนึงนะ ขออภัยเสียงเป่าผมนะคะนะคะ
เนาะ
พี่เป็กคิดถึงพี่นุชทุกคนเลยนะ พี่เป็กเป็นคนอยากไลฟ์ แต่วันนี้นี่เลยมาช่วยเป็นพิธีกร
ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง
ฉันเหรอ ขอบคุณพี่นุชด้วย
ที่ protect เรา
โอ้ ได้ยินไหม พี่เป็กบอกว่าขอบคุณที่ protect หรือปกป้องพี่เป็กนะคะ พี่เป็กได้กำลังใจดีๆจากทุกคนมากๆเลย เป็นเด็กน้อยแล้วนะเนี่ย เด็กชายผลิตโชค
เออ
หล่อมาก
ในที่สุด
เออ สดใส ฉันโหวตทรงนี้ทรงวงเล็บถูกต้อง
น้ำตาลื่นเลย
ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เก็บดีเทลเล็กน้อยนะ
เดี๋ยวต้องล้างผมหนึ่งรอบเพราะเศษผม
ไม่ล้างได้ไหม
ไม่ล้างหรองั้นเป่าอ่ะ
เกลียดเนาะ
ขี้เกียจหรอ
อืม
ก็เป่าเอานะเอาพาออกก่อน
นี่ วันนี้พี่เป็กก็คือแต่งตัว
เซ็ตผมอ่ะใช่ปะเซ็ตผมใช่ปะ
เลิศเกิน เซ็ตผมหน่อยดิ
จะสิ
ขอเป่า
นี่ลายเสือกำลังมานะ เขาก็ไม่ตกเทรนด์ ฉันว่าเอาแบบ ปกปกนิดนึงอ่ะน่ารัก
เอาลงเหรอ
หมายถึง หมายถึงไม่ลงหมดแต่ว่าทุกคนคิดว่าไงแบบว่า
ขึ้นนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ขึ้นนิดเดียวใช่แล้วก็เป็นวงเล็บ
โอเคเดี๋ยวขอใส่ product แป๊บ
ทรงวงเล็บต้องมา
Product ห้ามติดนะครับ
ครับเดี๋ยวจะใส่นี่นะคะ
คนดูตอนนี้พันสองแล้ว
Sea Salt Spray นะคะ
ครับผม
ชอบกางเกงพี่เป๊กไหม ลายเสือ
อืม
อะไร
ชอบคุกกี้ที่นี่มากกว่า
นินทำเอง
นี่ทำเองเหรอ
นินทำเองกับแม่
คือจะพิมพ์ไอจีมาแล้วมันปักหมุดได้
ไม่ได้
กดก็ได้
เดี๋ยวนะถ้าสมมติว่าใครอยากมาตัดผมที่ร้านนะคะเดี๋ยวนินเขียนชื่อร้านให้อีกทีหนึ่งนะคะแอชกา ทำยังไงอ่ะ ได้ปะ
อันนี้ไม่ได้เรียกว่าไลฟ์นะครับเรียกว่าโฆษณา
แอชกา
ไม่ได้ ส่วนไหน
เอ๊ะทำไมมันเป็นแบบ มันแท็กร้านไม่ได้เนาะ ปักหมุดเนาะ
ฉันก็ไม่รู้เลย
ไม่คืนนี้ก็ เห็น ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
รักกันนั้น
อืม จะบอกว่าเป็นลูกค้าที่ตัดผมแบบ
ทำให้เยอะ รถไฟที่มาหน้า
เป็นลูกค้าที่ขี้อ้อนมาก
เอ้า
โอ้ดูดูอืมรักน้องรักน้องรักน้อง อร่อยปะ
อร่อย
ฉันทำกับแม่ ใกล้เสร็จแล้ว นี่ให้ดูด้านหลังนะคะ
ขอสูตรหน่อย
เดี๋ยวฉันทำให้แกกินอีกที่บ้านได้ นี่ทุกคนทรงวงเล็บ การกลับมาของทรงวงเล็บ อืมรอรอรอ
มันใช่คนเดียวเหรอที่เดินเข้ามาปะ
เหมือนจะเป็นคนละคนเลย
ผมก็อยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยวฉันไปอยู่ฝั่งนี้ฝากถือแบบนึง ถูกถูกถือเอง <laughs> ถูก เออ ให้ดูบรรยากาศภายในร้านนะคะ แล้วก็แต่งแบบว่าเรียบหรูนะ
โอ้
เป็นกันเองมาใครมาทำผมก็นั่งได้สบายๆเลยค่ะ
ว้าว มีวาว
นี่ ชอบไหม ตรงนี้มันถูกต้อง
ขอโทษนะทำคุกกี้หก
ไม่เป็นไร โอ้ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์กันเยอะมากเลย พี่เป็กก็ขอบคุณกำลังใจจากพี่พี่นุชทุกคนด้วยนะคะ ใช่ไหมแก
ใช่ครับก็คือ
ห้ามร้องไห้นะ <laughs> เดี๋ยวซึ้งเดี๋ยวซึ้ง
จะพูดน้อยจัง ขอบคุณที่ช่วย protect
อ่าพี่เป๊กบอกว่าขอบคุณนะที่ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ช่วยแบบว่าปกป้องพี่เป๊ก เป็นกำลังใจที่ดีให้พี่เป๊กนะคะ ดีมากทรงนี้หล่อ แต่ฉันว่ามันต้องลงแบบข้างหน้านี้นะ
คืออาจจะไป อีเวนต์แน่เลยอ่ะ
เออ เออเหมือนออกอีเวนต์ ได้เลยถ้าใครอยากมาตัดผมสามารถ request นั่งที่เดียวกับพี่เป๊กได้เลยนะคะ ฮะเกิดอะไรขึ้น
ร้องไห้
ร้องไห้ วายพี่เกียร์ร้องไห้
ไอ้ครีมตรงนี้ก็มีคุณอยู่ตรงนี้
ไม่เป็นไรร้องไห้นี่ไม่ได้เสียใจนะคะ ดีใจเนาะ ใช่ปะ ไม่ต้องร้อง หมายถึงร้องมีความสุขเนาะมีแฟนคลับที่ดี แฟนคลับพี่พี่พิมพ์มาบอกว่าพี่นุชบอกว่าออกงานเมื่อไหร่พร้อมไป ทุกคนจะไปให้กำลังใจ นุชทุกคนอยู่ที่นี่ขอบคุณนะคะ โอเค ใกล้เสร็จแล้ว
นี่กูรู้มาว่า
ใครเอ่ยร้องไห้ไปกินคุกกี้ไปมีเหรอในโลกนี้ <laughs>
คือเราไม่ได้เฟซ ไม่ได้ไลฟ์นานมากแล้ว
ไม่ได้ไลฟ์นานมากใช่
บอกเขาแบบ
เดี๋ยวไว้พี่เป๊กจะมาไลฟ์บ่อยๆนะคะ ให้ทุกคนหายคิดถึงนะ นี่ใกล้เสร็จแล้ว มีคนพิมพ์มาบอกว่าหล่อที่สุดในสามโลก โลกไหนบ้างเอ่ย <laughs> นี่ใกล้จะเสร็จแล้ว
เฮ้ย
นี่นี่นินนินถ่ายในกล้องนี้ด้วย กล้องนี้ก็หล่อมาก นี่ เดี๋ยวรอชมเบื้องหลังกันนะคะ ฮะ เปิดเลยนะ พิมพ์มา <coughs> โห คนดูเพิ่มขึ้นแล้ว หนึ่งพันสองร้อยกว่าแล้ว พี่เป๊ก
ครับ
พี่เป๊กส่ง mini heart หน่อยบ๊ายบายเอ้
ปิ้วปิ้ว
ย ปิ้วปิ้ว
ปิ้ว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 
นี่คนบอกให้ไลฟ์บ่อยๆนะ พี่นุชบอกว่าพี่นุชจะปกป้องเฮียเองไม่ต้องกลัว
ว้าว
ขอบคุณนะคะ มีคนพิมพ์มาบอกว่าพร้อมเจอกันที่ร้านหมูกระทะ
บอกแล้ว
เป็นไงชอบไหม
ชอบมาก
ใช่ มีคนที่บอกว่าพี่เป๊กผิวดีมาก นีนรับประกันผิวดีมาก แบบงง เหมือนพระเจ้าเข้าข้างเกินไป บางทีไม่อาบน้ำไม่ล้างหน้าผิวก็ดี แปลกๆ
อาบมาเมื่อเช้า
เมื่อเช้าอาบมาไหม
ไม่ได้อาบ
ไม่อาบนะ แต่แต่งตัวเต็มมากค่ะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอพี่เป๊กยืน
คือนีนโทรมาปุ๊บใส่แกงครับใส่แกง
<laughs>
ใส่หมวกเลย
นี่ เดี๋ยวให้ดูนะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวเราไปดู before and after ได้ที่ไหนนะ
ไปดู ถ้าใครสนใจอยากมาทำสีผมนะคะ โปรโมชั่นมีนะ เดือนหน้าลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กับช่างสไตลิสต์ หรือถ้าอยากจะมาตัดผมก็ได้กับแนนก็ตัดได้นะ สามารถ request ที่นั่งที่เดี๋ยวพี่เป็กได้เลยค่ะ <laughs> พี่เป็กทำท่าที่นินที่นินชอบพี่เป็กทำหน่อย ผิวผิวผิวอิ่มน้ำอ่ะ เออ
นะ
โอเค
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วอะ
ว้าว
ไหนไปยืนไปยืนตรงที่แสงดีๆเดี๋ยวถ่าย total look ให้ทุกคนดู เพราะวันนี้พี่เป็กตัดผมเสร็จเรียบร้อย ลดเสียงเพลงให้นิดนึงได้ปะ
เดี๋ยวออกเล่นเล่นกับกล้องกล้อง
อ๋อได้ได้ได้พี่เป็กเล่นกับกล้องหน่อยนี่ วันนี้นี่ก็มีถ่ายแบบว่า ของร้านนะคะ มันโฟกัสไหมเอ่ย
แล้วก็เอา
ตายตายตาย
เอา
นี่นี่ช่วยงานน้องเนาะ ถูกต้องถ่ายคอนเทนต์ไปค่ะ เอาละพอแล้วแกนานเกิน <laughs> เออ เก๊กหล่อๆถูก โอเค อ่ะ
ขอโทษนะ
เดี๋ยวเราไปยืนดีๆ
จะดูคุกกี้
อ่ะ พี่เป็กมายืนตรงตรงนี้ก็ได้
ขอโทษนะครับที่อ้วน
ไม่อ้วน ไม่อ้วนค่ะนี่รับประกันนี่ ดู total look วันนี้นะ ปีนี้ไล่เสือมา ร้านชื่ออะไรเหรอคะ ร้านชื่อ Ashka Hair Studio นะคะ เดี๋ยวนินเขียนให้อีกทีนะคะ อยู่อุดมสุขค่ะ เป็นร้านของครอบครัวเราเองนะคะ อ่า นี่ นี่ค่ะ ตากล้องนะ ต้องช่วยน้องทำมาหากินนะจ๊ะ ถูกถูกหล่อมาก ทรงนี้ทุกคนว่ายังไงบ้าง โหวตไหม ทำทรงพระเอกจีนมานานเปลี่ยนบ้าง คือนินแซวพี่เป๊กทุกครั้งว่า
พระเอกจีน
ตาแบบว่าตาเจ็บแล้วมั้งเนี่ยผมแทงตลอดนี่
เจ้าของ
หล่อจริงอะไรจริงเอออันนี้ทรงวงเล็บนะคะใครอยากตัดสามารถบอกได้เลยว่าตัดผมทรงพี่เป๊กทรงวงเล็บนะคะ
ได้นี่เหรอ อ่อนโยนอ่อนโยน อารมณ์แบบอ่อนโยน
อ่อนโยนอ่อนโยน
<laughs> อารมณ์ อารมณ์รักสัตว์งงงง
ผมวงเล็บวงเล็บเกินไปแล้วนึง
เฮ้ยแก เออฉันว่าฉันว่ามันวอลลุ่มหนักไปนิดนึง
ไม่น้ำหนัก
ให้มันลงมาหน่อยให้แบบ
ไอ้โยนอะไม่ต้อง
แฟชั่นของพี่เป๊กวันนี้นะคะก็จะมาในธีมแบบ สี earth tone นะพร้อมกับกางเกงลายเสือ กระเป๋าจิ๋วของเขา ที่บ้านมีประมาณหนึ่งพันใบ หล่อมากทุกคนชมว่าคนหล่อเฮียหล่อ หล่อจริงหล่อจริง อ่ะ เหมือนมาถ่ายแบบเลยอ่ะ นี่ นี่นะคะให้ชมเบื้องหลังนะการถ่ายรูป จะเอาไปลงในเพจร้าน ดี
ต้องด้านต้องด้านนี้จะดีที่สุด
มาถ่ายแบบ
แกจะชอบด้านนี้ใช่ไหม
อ่า ว้าว
ว้าวจับใบไม้
ว้าว
ว้าว
กระท่อมกระท่อมหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ใบกระท่อมค่ะ
กระท่อมไม่ใช่หรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าจะเสียแล้วนะครับ
<laughs> นี่ มาทำผมที่นี่ได้นะเผลอๆบางวันเดี๋ยววันไหนพี่เป็กว่างให้มาเป็นเด็กเสิร์ฟน้ำที่ร้าน
ย่อมได้
<laughs> ย่อมได้โอเค เลิศ
วันนี้ใครจะทำอ่าไก่อบ ถูก
ไหนขอแบบเหมือนถ่ายแบบถ่ายปกนิตยสาร ถูกถูก อ่ะไหนดูรูป
ตอนแสนตอนนั้น
ถือให้พี่แป๊บนึงพี่จะเอาอ้วนแป๊บนึง อ้วนหรอไม่
ต้องต้องเอาหน้าลงหน่อยนะ ต้องเอาหน้าลง
มีบาวส์ไหมครับมีบาวส์ไหม แต่ใช่ต้องโทรโทรโทรศัพท์มา
เดี๋ยวเราไปเหมยอีกทีหนึ่งได้ปะเหมยตัวอะ ใช่
อ่า นี่นี่อันนี้คือเล็บที่นินให้แนนวันนี้นะคะว่าอยากให้พี่เป๊กตัดทรงนี้นี่ พอเป็นไปได้ไหม
เหมือนพี่พี่เป๊กพี่เป๊ก
พอเป็นไปได้อยู่นะ
โค้งอ่ะ ใช่มันโค้งให้เลย
หมายถึงคนผมเขายกเองอะเหรอ
ใช่ผมผมพี่เป๊กคือโค้งอ่ะ
อืมนี่ไง ถูกมากอันเนี้ยนี่ไปเห็นมาในทวิตเตอร์นะคะที่พี่นุชลง
เหมือน หนูหนูไม่เอา
เอ้ย
แน่เลือกก่อน
แกพี่เป๊กดู นี่ลองถือ
เหมือนไหมเออเออไม่
เหมือนไหม ตอนนั้นก็หล่อ ตอนนี้หล่อยิ่งกว่าอีก นี่
คุณชมใหม่
นี่ โอ้ยคนดูหนึ่งพันสามร้อยคนแล้วขอบคุณนะคะ นี่
ก็
พี่เป๊กมีอะไรอยากบอกพี่นุชพี่ๆแฟนคลับบ้างไหม
ครับผมก็ อยากจะบอกว่า เออขอบคุณมากมากนะครับสำหรับทุกอย่างนะครับแล้วก็คิดถึงทุกคนมากๆนะครับแล้วไว้ มีอีเวนต์มีโอกาสคงจะได้
โอ้ยไม่เอา ได้ยินไหมที่พี่เป๊กพูดเดี๋ยวนี้พูดให้ฟังอีกรอบพี่เป๊กก็
แล้วก็
โอ้ยอย่าร้องไห้ แกไปเอาทิชชู่พี่เป๊กเขาก็บอกว่าขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับกำลังใจ
แล้วก็ ฝากที่นี่ด้วยนะครับ
อ่า
เป็น
เดี๋ยวไว้พี่เป๊กไปอีเวนต์มีอีเวนต์ครั้งหน้า
ตัว
ก็มาเจอกันได้นะคะ นี่ตัดผมใหม่แล้วมาดูทรงผมใหม่พี่เป๊ก ตอนนี้แบบว่าหล่อสไตล์เกาหลีแล้วนะ นี่ โอเค
เดี๋ยวนี้ไปหาอะไรทานก่อนนะ
เออ
อืม
หิวแล้ว
ได้งั้นเดี๋ยวให้พี่เป๊กไปหาอะไรกินก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามาเจอกัน บ๊ายบาย ไหน mini heart ดิ
mini heart อีกที
บิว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 
ถูก โอเค แกกดปิดไงเหรอ ฉันไม่เคยทำ <laughs> ฉันไม่เคยไลฟ์มาก่อน
ได้กันละ
อ่ะ
กดไม่เป็นเหมือนกัน
แกแกฉันรู้แล้ว เดี๋ยวนะ ทุกคนมันกดปิดยังไง เดี๋ยวนี้กด X นี้ไปเลยแล้วกัน ขอบคุณที่มาดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ